วันนี้มีกิจกรรม <laughs> มาแล้วชาวบ้านช่วยกันฝังท่อ เพื่อเอาน้ำไปใช้ เดี๋ยวลงไปดูกัน ภารกิจการ ฝังท่อเอาน้ำไปใช้ในหมู่บ้าน
พอข้างล่างพอ
จากสระ
มึงนี่
กำลังทำกาลักน้ำ ดึงน้ำจากสระใหญ่ อันนี้ชาวบ้านมาช่วยกัน ต่อท่อมาจากสระที่มันสูงกว่าพื้นปกตินะครับ ตรงโน้น แล้วทำเป็นกาลักน้ำลงมา นายกตู่ปรากฏแล้วนายกตู่มาแล้ว อืม
ก็ต้องสั่งการลูกน้องตัวแม่ ทีมงานลูกทีมงานมั่ง
ยกว่ามานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องให้ยก
มีความเห็นยังไงบ้างเนี่ย
ดีเอง
ต้องยกท่อใช่ไหม
กระสุนเขาไล่กันโอ้โหได้รถไถมาก็ง่ายกันเยอะเลยนี่เนาะ
ก็ทุนแรงได้เยอะอะ
มาพ่อนนี้
เนี่ยครับ น้ำมันจะลงมาจากสระสูงๆนู้นแล้วก็ ลงตามท่อมา ตามท่อมามา เจอวาล์วตรงนี้ มาเจอวาล์วตรงนี้แล้วก็ ลาดเอียงตามพื้น ตามพื้นตรงนี้ไปครับ กำลังประกอบ ดูที่กาลักน้ำจะส่งน้ำได้ไกลขนาดไหน <laughs> งานยังไม่เสร็จ <laughs> พักยก มีงานแก้ไขนิดหน่อย เอ้ยอุตส่าห์หวังดีเนาะ มีอุบัติเหตุนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยนะเนี่ยเนาะลุงตู่แกหวังดีเอารถไถกบให้
อ่าก็อย่างนั้นแหละ
ไปเหยียบท่อแตกผมลืมบอกไปรถไถคันนี้มันไม่ถูกกับท่อ ผมก็เหยียบประจำทำเสร็จก็เหยียบแตกเลย
โอ้ขายขาย
<laughs> อ้าวมาคุมงานเลย แกรีบไปรายงานผมตาเหลือกไปเลยโอ้เลาะกันหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาให้ลึกอีกหน่อย
อ๋ออีกทีนึงใช่ไหมแก้แก้ไปเลยใช่ไหม
แก้เลย
โอ
เอาให้ลึกเลย
้ โอ้โหแก้ยาวเลยนี่ว่ะหมดเลยเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอดเลย <laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้นะงานแก้ไขท่อ
เห็นเห็นเห็นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ตัวผู้ตัวเมีย แก้ไขใหม่ครับท่อแตกเมื่อกี้
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
ท่อแตกช่วง
เอามันไปเกิน
เอาอีส้มมา เอาดินกลบ
บอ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 กก่อนบอกก่อนเอาเอาเกยเกยนู่นมาก่อน
ได้
เกยนู่นมาก่อนนู่นนะแดง ถ้ามันแบนก็ตัดออกอีกน้อย
ข้าอยู่บนนนท์อีกวัน เราจะดูไหมว่าน้ำจะรั่วเป็นไงไม่รั่ว
อ่าเดี๋ยวกบทีหลัง กบทีหลัง
เอาลองน้ำก่อนเดี๋ยวเผื่อรั่วน้ำเนาะ
แล้วผมไม่รู้เนี่ยนู้
ถมถมถม ไม่ถมเดี๋ยวผมกลับไปเอาอีส้มนะ
เอาคนนี่แหละ
<laughs>
มาพอดี
นะ
นายกงั้น
ถอนก็ได้ไม่ต้องทาก็ได้
บนขอบทราบมีอันนึงหรือเปล่า
ไม่มีแล้วหมด
เออ
เลนี่คำนวณพอดีเป๊ะเลยเนี่ยสามสามนิ้วเนี่ย
ไม่ต้องเคาะมากเดี๋ยวออกยาก
ที่ว่าตัดต่อเลยอะ
พอพอพอเดี๋ยวจะออกไม่ได้
อ่า
เราไปเปิดดำดูสิเอา
เปิด
มึงดูเงี้ยงมันซิมันบิดเป็นไง
มันมีเงี้ยงก็เลย นั่นแหละเปิดแล้ว
น้ำมาแล้ว
ไม่เห็นมาแล้ว
ต้องเอาสี่สิบรอบเปล่า
ลม
เต็มท่อเลย
ลมมันมาไปเลย
ลมมาไง
เนี่ย
ลมมา
ไม่แรงน้ำเต็มก่อนมา
เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวคนนี้
มันไม่ถึงหรอก
แม่